ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันในเกม Claw Machine World เป็นเกมเกี่ยวกับตู้กระชับปองนะ มาดูกันว่าเราจะจับได้อะไรบ้าง เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ตัวแรก น่ารักจัง ได้ไหม เอาปึ๊บ ได้ไหม เย้ เราได้ปอมปอมปูรินมาแล้ว มาข้างหน้าหน่อย ขวา กด ปึ๊บ ได้ไหม โอ้ หยอดอีกเหรียญหนึ่ง กด ได้ไหม โอ้ย ไม่ได้ ขออีกทีได้ไหม มาดูเราเล่นเหรอเพื่อน โอ้โห อันนี้แมวอะไรอ่ะ แมวธรรมดา เย้ เพื่อนดีใจใหญ่เลย เฮ้ยอันนี้ตู้อะไรอ่ะ ตู้คาปิบาร่า ต้องทำยังไง นี่ ขวา ขึ้น ขวา ขึ้นอีกทีนึง ได้ไหม ทุกคนว่าได้ไหม กด ปึ๊บ อ๋อย ไม่ได้ ทำไมคีบได้แต่ตอนแรกๆอ่ะ อันนี้ก็อยากได้นะ ไม่ได้ ยากจริงๆ อันนี้อะไรอ่ะ นก ใครคีบได้นี่ปราบเซียนมากเลยนะ ลองดิ ขวา ขึ้นหน่อย ซ้าย ซ้าย เอาเลย ปึ๊บ ได้จริงเหรอ คอกกระชู นก <laughs> ได้นกจริงๆด้วย อุ้ยชานมไข่มุกได้แล้ว ขวาหน่อย ไปดูขามันแกว่งมากเลยอ่ะ เอาเลยแล้วกัน อืด หนีบ โอ้โห อุ้ย เกี่ยวติดหัวแต่มันไม่มา โอ้ โอเค แบ่งเพื่อนเล่นบ้างเราไปตู้อื่นก่อน ปึ๊บ ซ้ายหน่อย เอาใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวจะได้คีบขึ้นมาได้ งัดขึ้นมาเลย งัดขึ้นมา โอ้ไม่ได้ อืม มาชานมไข่มุกของเราเหมือนเดิม ได้ไหมนะ ปึ๊บ รีบมันขึ้นมา ว้าว ทุกคนดูสิ ชานมไข่มุก น่ารักจังเลย ได้มาแล้วนะ ป่ะ คุโรมิ หัว ไม่ติด อ่ะ ลองดู หนีบเลย แข็งๆไว้นะ โอ้ ไม่ ทำไมคีบยากจังเลยตู้เนี้ย หัว ได้ไหมว้า เกือบได้ โอ้โห นี่ชานมไข่มุกเราก็มีเหมือนกัน <laughs> ดูดูเพื่อนเขาเอามาอวดทุกคน มีนกด้วยนะ นกนี่ มีเปล่า แมวเราก็มี นี่ <laughs> นี่แมวโดนัทด้วย ปอมปอมเราก็มี ปะคีบต่อกันทุกคน อีกที ขึ้น เมื่อกี้มันโดนหัวแล้ว แต่มันไม่มีแรง โอ้ย มาเถอะ เย้ ได้แล้วคุโรมิ เนี่ยไหนไหนไหน เนี่ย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  โชว์เพื่อน นี่คุโรมิ ทุกคน เราได้คุโรมิแล้ว นี่นกเราก็มี <laughs> คนนี้ใช่ไหมที่อวดเราเมื่อกี้ นี่ อุ้ยตู้ตรงนู้นก็มี ไปดูกันเถอะ ไม่ใช่ มันเป็นตู้ที่ยังไม่เปิดบริการ มีเพื่อนมาต่อ เขาจะเล่นแน่เลย ไม่เล่นเราเล่นนะ ว้าขึ้นไป ว้าอีกทีหนึ่งว้าอีก ขึ้นไป ว้า ปึ๊บ ไม่ติด อีกทีได้ไหม ตาเพื่อนละ ดูซิเขาจะจับได้เปล่า ขาแกว่งสุดๆ ไม่นะ เรารอต่อไง เรามานั่งรอตรงนี้ดีกว่า เผื่อเขาไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปคีบต่อ งั้นไปคีบตู้อื่นรอแล้วกันเนาะทุกคน เอาอะไรดีอ่ะ เตาปาร์กเหรอ เตาแล้วกัน เผื่อได้ เพื่อนหน่อย มันไม่ใช่เต่านะเนี่ย หรือว่าเต่า เกี่ยวขึ้นมา ได้ตัวอะไรอ่ะ พี่อย่างเงี้ยขาแข็งจัง อุ้ยทุกคนดู <laughs> ไม่ได้ แล้วมันอยู่บนปล่องเลย เอาอีกทีหยอดอีกเหรียญ อ้าวโห เย้ ได้ตัวอะไรเนี่ย ไม้ครับ ว่าแล้วว่าเป็นไม้ครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหน อยากได้แกะอะแกะน่ารักสีชมพู ลองอีกที อืดงัดมันขึ้นมาเพื่อน อุ้ยสองอันเลยเหรอ อุ๊ย ได้แล้วทุกคนดูสิ แกะน่ารักจังเลย แกะสีชมพูใน Minecraft อ่ะ โอ้ เพื่อนยังไม่หยุดเล่นนะ เอาละครับทุกคนมาสรุปผลกันนะว่าเราคีบอะไรไปได้บ้างนะ อันแรกคือปอมปอมปุลิน เย้ น่ารักมากเลย อันที่สองคือ แมวเหมียวฟักทอง อันที่สามคือแมวเหมียวโดนัท อันที่สี่ก็คือนกนั่นเอง อันที่ห้าเป็นเป็ดปีศาจนะ มีเขี้ยวด้วย อันที่หกเป็นชานมไข่มุกน่ารัก อันที่เจ็ดเป็นคุโรมิ น่ารักไหม อันที่แปดเป็นไมค์คราฟนะ เป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ช่วยบอกทีนะ แต่ก็น่ารักดีแหละ อันสุดท้ายก็คือแกะในไมค์คราฟนั่นเอง ใช่ไหมนะ หน้าเหมือนแกะแต่ว่าตัวเป็นหมู หรือเปล่า ก็ขอบคุณที่ติดตามมากนะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะเป็นเกมอะไรก็ติดตามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย